โอ้
ทำอะไรกันอยู่ฮะ
ไม่ใช่นี่ค่ะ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 
สอนอ่านภาษาอังกฤษเลยสิ คือสอน ABC
อ๋อเหรอ
หน้าหนึ่ง อีกหน้าหนึ่งเป็น 1 2 3 A ไปเรื่อยๆ สักพัก 7 6 มาไง ปวดหัวเอาใหม่ นี่หลายรอบแล้วอะ
อ่ะก็เรียนพิเศษแล้วไม่ใช่เหรอนัชชา
One, two,
เพิ่งเริ่ม
three,
ไม่ใช่
four
อย่าแกล้งสิ
ไม่เขาเรียนพิเศษที่โรงเรียนแล้วเหรอ
เริ่มตั้งนานแล้ว
เขาแกล้งเขาเรียนแล้วแต่ว่าอันนี้คือต้องอ่านเสริมด้วยอ่ะมีเรียนทำกันบ้านแต่ว่าพี่สาบอกว่าตั้งแต่เริ่มเรียนพิเศษเนี่ย
มีรูปการแต่งกายด้วยเดี๋ยวเอาให้ดู
เดี๋ยวตั้งแต่เขาเรียนพิเศษอ่ะเขาลากเลิกอะไรดีขึ้นมากเลยใช่ไหมพี่สา
ใช่ไอ้ที่เขียนตามรอยปะแล้วก็ระบายสีอะ
อ๋อ ก็คือเหมือน
นี่เครื่องการแต่งกาย
แบบว่ามีการควบคุมกล้ามเนื้อมัดเล็กคือมือดีขึ้นก็คือเขียนจุดจุดจุดตามรอยปากเขียนตัวอักษรหรือระบายอ่ะดีขึ้นตั้งแต่ไปเรียนพิเศษอ่ะ
นัชชาชอบไหมคะเรียนพิเศษนี่ค่ะ
เรียนพิเศษดีไหม
ไม่ดี
เขาอยากกลับบ้านเร็วๆ
ทำไมคะนัชชา
ใช่ไหม
ไม่เห็นจะดีเลย
เอ้า
แม่บอกว่าเรียนสักเดือนหนึ่งก่อนถ้าไม่ work ก็ไม่ต้องเรียน
พูดเพราะๆหน่อยค่ะ นัชชาค่ะพูดเพราะๆหน่อยค่ะ
นัชชาพูดเพราะๆค่ะ
ไหนเรียนพิเศษเนี่ยเพื่อ
เป็นยังไง
ประโยชน์ตัวหนูเองไงคะ
เรียนแล้วหนูจะได้ฝึกเยอะๆได้เก่งๆไงคะไม่ดีเหรอ
ไม่อยากเก่งเหรอคะ
ไม่อยากเก่งแต่ไม่อยากกลับ
อยากเก่ง
อยากเก่งแต่ไม่อยากกลับบ้านช้า
อ๋อหนูต้องกลับบ้านกี่โมงคะ
อ๋ออยากกลับบ้าน 6:30 5:30กว่าจะมาถึงก็เกือบ6 โมงอ่ะเย็นมากเลย
ถึงบ้าน6 โมงเดินกลับ
6 โมงน่ะ น่าสงสารเขาอยากกลับบ้าน
ตอนเดินมามืดมืดยังคะนัชชา
ใกล้จะมืดแล้ว
เออเขาถึงแก
ใกล้จะมืดแล้ว
กลับมาบ้านเกิดจะ6:30 นู่น
แล้วหิวไหม
หิว
หิวใช่ไหม
อ่าแล้วหลังเลิกเรียนหนูกินอะไรก่อนไปเรียนพิเศษไหมคะ
กินอะไรก่อนจะไปเรียนพิเศษนะกินอะไร
กินขนม
พี่สาเขาจะเอานมขนมใส่กระเป๋าไปให้แล้วก็ให้ตังค์20 บาทแล้วบอกครูไว้ว่าถ้านัชชาหิวอยากกินอะไรก็ให้ครูพาไปซื้อใช่ไหม
ใช่
แล้วเคยไปซื้อแล้วยัง
เคยแล้ว
ครูพาไปซื้ออะไรคะ
ครูพาไปซื้อแค่ครั้งเดียวแต่ละรอบหนูไปเองหมดหนูขอครูไป
ไปซื้อเองได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วส่วนใหญ่ซื้ออะไรกินอ่ะ
ส่วนมากก็ซื้อไอติม
อ๋อ
โอ้โหเอ้ย
แล้วมันจะอิ่มไหม
นี่แล้วเรียนพิเศษเนี่ยเรียนวิ
ก็มันร้อนค่ะ
นัชชาเรียนวิชาอะไรบ้างคะพิเศษเนี่ย
เรียนอิงโกวา เรียนอิงโกลาอิซูโต
พี่สาเธอเสียเงินฟรีแน่
เสียเงินเท่าไหร่คะ
เดือนละพันใช่ไหม เดือนละพัน
เดือนละพันได้
เรียน
กระโปรง
ประโยชน์ไหมเนี่ยนัช
ทุกวัน
แล้วพ่อเป็นคนเก็บหนูก็โทรไปบอกเพราะว่าช่วงนี้ต้องเก็บเงินให้หนูนะหนูจะไปเรียนพิเศษ
ชา
อ๋อ เนี่ยเมื่อกี้แม่ลงไปข้างล่าง
อ้าวคุณล่ะ
ลงไปเอาของข้างล่างแล้วนะจ๊ะก็วิ่งมาป้ากวางสอนหนูอ่านนี่อันนี้ภาษาอังกฤษหน่อยอะโชว์เลยโชว์ลุงอู๋เลยเมื่อกี้ป้ากวางสอนแล้ว
อ่านไม่อ่านต่อสิคะอ่านต่อ
ไม่ใช่เอาหันมาทางหนูนั่นแหละไม่ต้องกลับหัวแค่ไปกลับหัวก็จะแย่อยู่แล้วเอา
อ่านโชว์ไม่ได้อ่านหนังสือโชว์ลูก
เอ็ม
ดีดิ
มา
นัชชาเมื่อกี้สอนดีๆเร็วอ่าน จิ้มด้วยจิ้มด้วย
A B C
ดีๆเมื่อกี้ยังดีกว่านี้เลยเอาดีๆนี่
D A
A อยู่นี่
A B C
D
D E F G G G
ดูดิ
หนูไม่ตั้งใจไม่ถ่ายคลิป
แล้วมาบอกป้ากวางว่าให้สอนแล้วหนูไม่ตั้งใจอ่ะ
ตั้งใจก็ได้
ตั้งใจหน่อยเลยค่ะ
ตั้งใจให้ดูซิอ่านได้ไหม
สอนอ่านหน่อย
สอนไปแล้วอ่ะตรงไหนไม่ได้ป้ากวางจะบอกอ่ะไล่อ่านไปเองก่อนป้ากวางจะได้รู้ว่าหนูไม่ได้ตรงนั้น
A B C D E
ถูกต้อง
F G
H
H
I
I
J
J K L M X
M แล้วอะไรเดี๋ยวดีๆ M แล้ว
M double six
ซิกอะไรเรา M M แล้ว N
N
เมื่อกี้ป้ากวางเพิ่งสอนว่าก่อนเนี่ยมันคล้ายๆ M มันจะคือ N ไง
M
M อันนี้ แล้ว N O ไม่ใช่ S O ตายแล้ว O อ่ะ P
P Q R
S
S
T
T
U
U
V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 
นี่น้ำลายกระเด็น
W
W
X
X
Y
Y
ทำเสียงยังไงตัวเนี้ยที่ป้ากวางบอก Z ทำไม่ได้ Z
Z
ทำอย่างนี้ก่อน Z ทำไม่ได้อ่ะไหนป้าทำสิ เดี๋ยวลูกยังทำไม่ได้เลยป้าออกเสียงตัว Z อ่ะ Z ได้ป่ะ ไหนพูดว่า zebra มาอะไร zebra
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 ยาก
เอาพอเหอะ
เออพอ
นับเลข
ตัวนี้ Y เหมือน Y2K เลย
เออ
นับเลขสิคะนับเลข
ค่ะอ่ะ one อะไร one ชี้ one
วันเดือนปี
เดี๋ยว one two three ชี้ให้ถูกสิยังมันวันเดือนปีเลยเดี๋ยวโดนตีเลยบ้าอ้าวเลย one แล้ว two ยังไง
One two
อ่ะ three อยู่ไหน
three
อืม
four
อืม
five
อืม
six
อืม
seven
อืม
11
nine
eight
H
eight
H
eight
H nine
ten ten ten
10
เซเว่นอีกแล้วจะเข้าเซเว่นอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะจ๊ะ
ดูดิเนี่ยแล้วจะได้ไหม
อ๋อแบบเนี้ยที่บอกว่าครูตีใช่ไหมนะจ๊ะฮะ
มานี่เลย
Ten ten ten
นัชชา
ten
ดูดิเนี่ยแล้วก็ลืมเมื่อกี้
หัวยุ่งเลย
ลืมไปหมดละที่สอนเนี่ยอันนี้ตัวนี้อ่านว่าอะไร
L L L A
ดีๆตัวนี้อ่านว่าอะไร
ค่ะ
ตัวอะไรตัวเนี้ย
ดูตัวหนังสือสิ
เออไม่หันหน้าออกไปทางโน้นอ่ะ
นะคะ
หน้าพัวจริงๆไหม
J
เจมันอันนี้ <laughs> นะจ้า ใจเย็นนะลูกบอกตัวเองใจเย็นอ่านใหม่ช้าๆตั้งสติดูสิ
แรนดอมสิแคมุนแรนดอม
ไม่ได้ไม่ random ยังไม่ได้เลยจะเป็น random ยังไง อ่ะ A ไม่ได้ช้าขนาดนั้นแบบพอดีพอดีอ่ะ
A B C D E
ดูดิ ดูดิ
นัชชาตั้งใจเลยก็คงสอนหนูแล้วนะ
A
อืม
B
อืม
C
อืม
C
ดี
D
ดีรู้อยู่แล้วแกงอ่ะปกติก็อ่านมาได้ถึง2บรรทัดนะเมื่อกี้เนี้ยแล้วอยู่ดีๆมั่วได้ไง เอาใหม่ถ้าผิดเอาใหม่เอาใหม่จนกว่าอย่างเงี้ยเร็ว
A B C D E H F H G G K H K H H I I J J K L M N N O P Q Q ขยับมานี่แล้ว Q R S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  T T U U V V W W X X Y Y Z Z
หนูได้เรียนเป็นเพลงไหมครับนัชชา
หนูทำ
ร้องได้ไหม
อ๋อร้องได้ O A B
ไม่ต้องมีโอลูกไม่ต้องมีโอนะ A B
C D E F G H I 1
อ่านั่นไงมีหน้าดึงได้แค่นี้เพราะว่าร้องเพลงได้แค่นั้นป้ากวางสอนฟังป้าแต่ป้ากวางอาจจะเป็นนักร้องเสียงเพี้ยนนิดนึงนะร้องว่า A B ฟังก่อนดิ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now you know your A B C.
ไหนร้องสิร้องได้ยัง
O
ยังร้องไม่จบเลยเนี่ย
ทำไมต้องโอ้ด้วย
A B C D E F G H I K
H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z โอ้ยจะได้ไหมเนี่ยข้าวมี
ทั้งมัวแต่หัวร้องก็ไม่มีสติเรียนตินัชชา ต้องดูแล้วล่ะเนอะ
ไม่เอา
ง่วงแล้วมั้งเนี่ย ไปนอนไปจะ2 ทุ่มกว่าแล้วปะพรุ่งนี้มาร้องใหม่โอเค
ได้เรื่องไหมเนี่ย
พรุ่งนี้มาร้องกับป้ากวางใหม่นะ A B C เนี่ยโอเคไหม
ไม่ทันแล้วต้องเอาไปคืนครูแล้ว
ไม่เป็นไร A B C ไม่ต้องมีอันนี้ก็ได้ เดี๋ยวป้ากวางอ่ะเปิดเพลงให้หนูเต้นเลย A B C เงี้ยเอาไหม
เอา
ลาตรีสวัสดิ์ good night ไปนอน go to bed เร็ว
Good night ไปนอนก่อนนะคะ Go to bed ท่านผู้ชม Good night นะคะท่านผู้ชมหลับฝันดีนะคะ
หลับฝันดีภาษาอังกฤษว่าไงแย่ละไม่รู้หรอก <laughs> ABC ลองไม่ได้เลย อ่ะไปนอนไปนอน
O A
ทำไม
ไม่ต้องมีโอ
ชุดพลาน่ารัก
โอ้ยตายปวดหัว